เลื่อยบาโซ่ไร้สายที่ต่อด้ามได้ยาวถึง 3 เมตร ในราคาประมาณ 2,000
เลื่อยบาโซ่ไร้สาย BURKiN BSH 600 ด้ามแบบเมทัลใช้งานง่าย ต่อด้ามแล้วยาวถึง2เมตร60
รวมเลื่อยบาโซ่ไปด้วยก็ได้ 3 เมตรพอดีครับ
ความยาว 3 เมตรเนี่ยสามารถตัดกิ่งไม้ได้สูงถึง4เมตร50
บาโซ่ขนาด 6 นิ้วมีปุ่มสำหรับปรับตั้งโซ่ด้านนอก
มีปุ่มปั๊มข้างบนสำหรับควบคุมการไหลของน้ำมันโซ่
ความเร็วรอบสูงสุด 3,600 RPM มีปุ่มล็อกแบบ safety ปลอดภัย มาพร้อมแบตเตอรี่ 2 แอมป์อาวที่มีตัวเช็คสถานะ BURKiN เป็นผู้ผลิตเดียวกับโรเวลแล้วก็เครื่องมือช่างฮุนไดครับ เราสามารถเอาแบตของโรเวลเนี่ยมาใส่กับ BURKiN ได้ด้วย
น้ำหนักเบารอบจัดตัดนุ่มสบายมือ จะไม้พาเลทหรือไม้เป็นท่อนแบบนี้ก็ตัดได้ครับ ตัวเครื่องและก้านแข็งแรงทนทาน น้ำหนักเบาแบบนี้ผู้หญิงยกตัดได้สบายๆเลย
มีศูนย์บริการหลังการขายสินค้ารับประกัน 6 เดือน และแบตเตอรี่มีมาตรฐานมอก.คุณภาพดีสมราคาใครอยากได้ Link อยู่ในตะกร้ากดสั่ง